สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็น Pick a Card นะคะ ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานเลย ไม่ได้ทำคลิปที่เกี่ยวกับ Pick a Card เลย วันนี้แม่หมอก็มาด้วยคลิป Pick a Card ด้วยในหัวข้อที่ว่าในช่วงหลังปีใหม่ ใครนะจะเข้ามาหาคุณนะคะ ก็มีกองให้เลือกนะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 กองที่ 4 นะคะ ใครชอบกองไหนก็ลองเลือกดูนะคะ แล้วดูคำทำนายว่าตรงกับสิ่งที่คุณต้องการหรือสิ่งที่คุณอยากได้หรือไม่นะคะ ไปดูกองที่ 1 กันค่ะ ว่าคำทำนายเป็นอย่างไร อันนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ เราก็ไปดูกันว่ามีไพ่อะไรกันบ้าง The Chariot 5 ถ้วย King of Swords Wheel of Fortune แล้วก็ 3 เหรียญนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นี้นะคะ ก็ในช่วงหลังปีใหม่ใครจะเข้ามาหาคุณ เขาคนนี้นะ เขาจะเป็นคนที่มีโอกาสที่จะเดินทางบ่อยนะคะ อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบนะ จะติดนิสัยแบบว่าบูบูหน่อยนะคะ เหมือนเป็นนักรบ ชอบลุยลุย เป็นคนที่ชอบขับรถนะคะ จะเน้นไปในทางต่างประเทศก็ได้นะ เพราะว่าไพ่ชาริออตนี่เขาก็เกี่ยวกับเรื่องของงานต่างประเทศได้ค่ะ แล้วก็ดูแล้วน่าจะเป็นแบบว่า พวกคุณทั้งคู่อ่ะเคยทะเลาะอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า เคยไม่เข้าใจอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า อันเนื่องมาจากไพ่5ถ้วยค่ะ แล้วก็มี King of Swords นะ หลังจากที่เขาผ่านการคัดกรองของเขามาระดับหนึ่งแล้วนะคะ เขาก็กลับมาหาคุณนะ แต่ยังคงนิสัยเดิมๆค่ะ ยังคงนิสัยมุทะลุดุดันเหมือนเดิมเลย เพราะว่าเขาเคยเป็นยังไงอ่ะ เขาก็ยังจะเป็นอย่างนั้นอยู่อะค่ะ เพราะว่าอย่าง King of Swords อย่างเงี้ย ก็ปรากฏก็จะยังแบบ เป็นคนที่ดุดันตรงไปตรงมานะ แล้วก็แต่ Wheel of Fortune บอกว่ามันถึงเวลาที่คุณทั้งสองคนนะคะ จะต้องกลับมาคุยกัน นะ ไม่แต่ว่ามีเรื่องให้เคลียร์หรือว่ามีเรื่องค้างคาใจอะไรกันหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนว่ามันจะต้องกลับมาคุยกัน จะต้องมีการกลับมาติดต่อสื่อสาร พูดคุยกัน ตัวคุณเองก็จะรู้สึกว่ามีความสุขด้วยนะ ทุกครั้งที่ได้เจอเขาอะค่ะ ได้แสดงให้เขารู้นะ ว่าคุณชอบเขา บางทีนะ อาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณฝันนะคะ มันเป็นแบบว่าแนวคู่ขนานมากกว่าจะได้เป็นคู่กันนะคะ แสดงว่าคุณกับเขามีเรื่องให้ต้องพึ่งพาอาศัยกันในหลาย ๆ อย่างเลยนะ อาจจะชอบเขาก็จริง แต่เขาก็ไม่ได้เกิดเป็นคู่ของคุณนะคะ แต่อาจจะเป็นเหมือนเพื่อนที่ดีต่อกัน พี่น้องที่ดีต่อกัน เป็นใครสักคนหนึ่งที่เขาหวังดีกับคุณนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ แต่บางทีการมีแฟนไม่ดี แต่มีมิตรที่ดี มีเพื่อนที่ดีก็ถือว่าดีนะคะ สมหวังนะ อันนี้สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1ค่ะ อันนี้สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ ใครเลือกไว้บ้างเอ่ย ก็ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะ อยากได้อะไรก็ pick a card อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ แม่หมอดึงแจ้งไปนะ โอ Page of Pentacles 8 ดาบ 7 ไม้เท้า Queen of Cups Nine of Swords 9 ดาบนะคะ ก็หลังปีใหม่นะ ใครนะที่จะเข้ามาหาคุณ มองจากหน้าไพ่แล้วมีแนวโน้มที่จะเจอกับคนที่เขาค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวสูงมากๆเลย เกิดจากเหตุอันใดก็ไม่รู้นะ ให้คุณรู้สึกว่าหวั่นไหวกับคนที่เขามีโลกส่วนตัวสูงอะค่ะ นะ เขาคนนั้นอะเขาดูจะเป็นคนที่จีบยาก เข้าถึงยาก ถ้าคุณเป็นชายนะ ก็จะเจอผู้หญิงที่แบบว่าน่าทนุถนอมนะ จะเจอผู้หญิงที่เธอเป็นคนที่อ่อนไหว รักสวยรักงาม มีความเป็นผู้หญิงสูงสูงสูงมากๆนะ ถ้าคุณเจอผู้ชายนะคะ คนนี้ก็มีแววที่จะอบอุ่น เข้าอกเข้าใจผู้หญิงนะ คุณจะเจอคนประมาณนี้ค่ะ เป็นความสัมพันธ์แบบ Page of Pentacle ก็คือว่าคุณคิดว่าคนคนนี้น่าจะให้ความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกว่ามั่นคงกับคุณได้ เพียงแต่ว่ามีอุปสรรคนะ ดูสิ มีไพ่มาตั้ง3ใบเลยนะ ที่เป็นแบบ เนี่ยไพ่ดาบ ไพ่ดาบนะ แล้วก็อันนี้ไพ่ไม้ ก็คือว่าคนคนนี้จะค่อนข้างมีโลกส่วนตัว แล้วคนคนนี้ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะอ่อนไหว อะไรง่ายๆ นิดๆหน่อยๆ ก็จะเก็บมาคิด ไม่แน่ใจว่าเป็นสเปคของคนที่เลือกกองที่2หรือเปล่านะคะ บางทีก็ คุณอาจจะไม่ชอบคนที่เซนซิทีฟก็ได้ ไม่รู้นะ แต่ไพ่ของสำหรับคนกองที่2ก็คือ คุณจะเจอคนลักษณะประมาณแบบนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณช่วงหลังปีใหม่ค่ะ ไปดูกองที่3กัน อันนี้สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะ ไปดูไพ่กันมีอะไรบ้าง ใครนะที่จะเข้ามาหาคุณหลังปีใหม่ หลังปีใหม่นี้จะเจอใครนะ10เหรียญ Two of Cup 2ถ้วยนะคะ Ace of Cup 1ถ้วย 2เหรียญ The Lover ว้าว กองนี้ถือว่าไพ่ค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวนะคะ ก็สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ ไพ่ดีนะ กรณีที่คุณเป็นโสดนะคะ คนที่จะเข้ามานะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ perfect พอสมควรเลยนะ เป็นแบบ perfectionist คนคนหนึ่งเลยอะค่ะ คือ มีงาน มีเงิน มีฐานะพอสมควรเลยนะคะ ถือว่าคนคนนี้จะเป็นเนื้อคู่ของคุณเลยนะ มันทำให้คุณแบบนะ ไม่รู้สึกว่า คุณไม่แน่ใจว่าเขาคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณหรือเปล่านะ เนี่ยมัน perfect มัน perfect เกินไปไง มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจ คุณไม่แน่ใจ คุณจะเป็นตัวเลือกของเขาหรือเปล่า ตัวคุณเองอ่ะ คุณกลัวว่าคุณจะ ได้เป็นตัวเลือกของเขานะคะ The Lover ออกมาพร้อมกับไพ่2เหรียญนะ เนี่ย คุณไม่แน่ใจว่า คนคนนี้ ยังจะโสดอยู่ไหม ยังจะมา หมายตาหมายปองฉันอยู่อีกหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ แต่แม่หมอก็มองว่า เขาอยากจะสละโสดนะคะ เขาก็เข้ามาหาคุณมาปิ๊งคุณ อาจจะยังไม่ถึงขั้นจริงๆจังๆนะ มันเป็นช่วงที่เขาเหงาอะค่ะ นะเขาเหงามาตลอด เป็นช่วงที่เขาอยากจะสละโสดแล้ว เหมือนว่ามันถึงจังหวะแล้วอะค่ะ แล้วเขามาเจอกับคุณพอดีเลยอะ เขาก็เลยเหมือนขอจีบหน่อยได้ไหม อยากรู้ว่าเราจะเข้ากันได้ไหม จะเรียนรู้กันไปได้หรือเปล่า อะไรประมาณนี้ของคุณกองที่3นะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสแล้วก็เป็นสัญญาณที่ดีนะของคนที่เลือกกองที่3นะคะ ที่จะมีคนเข้ามาจริงจังกับคุณ แต่มันติดอยู่ตรงว่าคุณกับรู้สึก unsecure กับเขา คุณรู้สึกไม่มั่นใจ คุณรู้สึกไม่ปลอดภัยว่าจะเป็นฉันจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาดู perfect เกินไปสำหรับคุณในสายตาของคุณ ก็ลองเปิดโอกาสนะคะ ถ้ามีสิ่งดีๆเข้ามาสำหรับคนกองที่3นะ เปิดโอกาสให้ตัวเอง อย่าขังตัวเองไว้ใน comfort zone หรือว่าในจุดที่เรารู้สึกว่าเรา safe zone นะ เปิดโอกาสค่ะ ความรักมันคือสิ่งที่สวยงามเนอะ ลองเรียนรู้กัน work ไม่ work ก็เดี๋ยวเราก็จะมีช่องทางหรือมีทิศทางให้เราได้เดินต่อไปค่ะ นะสำหรับคนที่เลือกกองที่3ค่ะ อันนี้สำหรับคนที่เลือกกองที่4นะคะ ไปดูกันว่าหน้าไพ่จะเป็นอย่างไรบ้าง หลังปีใหม่นี้ใครนะจะเข้ามาหาคุณ The Magician The Devil The Lover 10ถ้วย The Judgment นะคะ ก็สำหรับกองนี้นะ ก็มีแนวโน้มเป็นไปได้สูงเลยทีเดียว ว่าคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง น่าจะเป็นแฟนเก่าค่ะ หรืออาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณนั่นแหละ The Devil นะ มองว่าน่าจะเป็นคนที่เคยเลิกลากันมาก่อน ทำยังไงคุณก็ตัดเขาไม่ขาดสักที ไม่สามารถที่จะเลิกคิดถึงเขาได้นะ ไม่สามารถที่จะหวนนึกถึงวันเก่าๆนะ ก็ยังรู้สึกมีความอาลัยอาวรณ์กันอยู่ หรือยังมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันยังผูกพันกัน มันยังเคลียร์กันไม่ลงตัว หรือมันยังต้องกลับมาเคลียร์กัน แล้วก็มีโอกาสได้ มีโอกาสเหมือนได้พูดคุยกัน และมีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยนะคะ ที่คุณจะกลับมารักเขา นะ มันเหมือนมีการเริ่มต้นใหม่การเฉลิมฉลองนะ แล้วก็เลือกที่จะจับมือไปด้วยกันนะ ไพ่กองนี้โดดเด่นมากเลยอ่ะสำหรับคนที่แบบว่าเป็นแฟนเก่านะคะ หรือถ้าคนใดโสดนะ หรือถ้าคนใดคนหนึ่งนะ ไปเจอใครสักคนนะ อาจจะเป็นแบบว่าถ้าดูจากไพ่ Magician นะ ไพ่ Magician ไพ่ Devil ไพ่ Lover เนี่ยค่ะ น่าจะเป็นคนที่ perfect พอสมควรเลยทีเดียว เป็นคนที่ค่อนข้างจะหน้าตาดี ฐานะดี การงานพร้อมนะคะ แล้วก็แบบว่าเขาน่าจะมีตัวเลือก ค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยทีเดียว และตัวคุณอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาก็ได้นะ แต่แม่หมอก็มองแล้วว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคุณก็ได้คู่กับเขานะคะ นะ เพราะว่าอย่างไพ่10ถ้วยขึ้นด้วยแบบเต็มๆเลย เต็มที่เลยนะ ก็คือคุณก็น่าจะได้สมหวังได้แฮปปี้กับเขานะคะ นะสำหรับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นช่วงหลังปีใหม่ที่จะเข้ามาหาคุณสำหรับคนที่เลือกกองที่4นะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ